นี่นะคะผักขะแยงยายอ้วนที่ยายอ้วนปลูกไว้ในกล่องโฟมเนาะสองเดือนแล้วนะคะทั้งตัดกินตัดขายตัดให้พี่น้องแจกจ่ายพี่น้องแล้วก็ยังเหลือนะคะแต่ว่ามื้อนี้ยายอ้วนสิมาบอกวิธี ขยายต้นพันธุ์เนาะเอาแบบใดต้นแบบใดกิ่งแบบใดที่ไปขยายต้นพันธุ์สิได้ออกรากง่ายๆนะคะยายอ้วนจะเน้นต้นที่เขาอวบๆใหญ่ๆนะคะนี่สามารถ ตัดชามได้สองกิ่งเลยนะคะแบบนี้เนี่ยค่ะ เลือกต้นพันธุ์ที่บ่อ่อนและก็บ่แก่นะคะถ้าแก่แห้งเพิ่นก็สิอยู่น้ำเฮาบ่ได้ด้นนะคะถ้าอ่อนแห้งหากเพิ่นก็สิบ่งอกนะคะ ถ้าจะให้ดีนะคะพี่น้องเลือกที่ต้นบ่มีดอกเนาะ นี่ต้องเอาแบบนี้นะคะแบบนี้นะคะถ้าเขามีดอกนะคะ ต้นเพิ่นก็สิแก่ไว้แล้วก็ดอกเพิ่นก็สิออกต่อไปเรื่อยๆนะคะ เฮาได้แล้วนะคะไปค่ะสิพาไปช่ำค่ะพอได้กิ่งพันธุ์มาแล้วเนาะยายอ้วนสิตัดให้เบิ่งเนาะค่ะว่าตัดแบบใดเนาะสิเอาไปช่ำเนาะพี่น้องก็นับนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่เฮาก็ตัดแบบนี้นะคะ นี่ บ่ต้องให้เพื่อนยาวแห้งนะคะ ตัดออกเลยค่ะ นะคะ แบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะพี่น้อง นี่นะคะ เพราะว่ารากเพื่อนจะออกตามข้อนี่นะคะนี่ เนาะ พี่น้องสิใส่มือเด็ดออกก็ได้นะคะหรือจะใส่กรรไกรตัดก็ได้นะคะ ค่ะพอได้สิบต้นแล้วเนาะยายอ้วนก็สิบอก วิธีช่ำแบบใดเนาะยายอ้วนจะซ้ำให้พี่น้องเบิงสองแบบนะคะคือแบบแรกยายอ้วนสิเอาใส่น้ำนะคะน้ำเปล่านะคะหากิ่งเนาะ ยายอ้วนจะแช่น้ำเปล่าเขาไว้นะคะแบบนี้นะคะภายใน สามถึงห้ามื้อนะคะรากแก้วเพิ่นก็จะออกมาแบบนี้นะคะก็สามารถลงถุงได้แล้วนะคะและอีกอย่างที่สองยายอ้วนสิปักในดินนะคะแต่ส่วนผสมของดินยายอ้วนกับซิมีอยู่ห้าอย่างเนาะ ส่วนผสมของยายอ้วนกับซิมีแกบหนึ่งส่วนขุยบักพร้าวหนึ่งส่วนดินอีกหนึ่งส่วนนะคะ ยายอ้วนจะใส่ขี้หมูอัดเม็ดอีกหนึ่งส่วนนะคะแบบนี้ คลุกเข้าข้นให้เข้ากันแบบนี้นะคะ หรือถ้าพี่น้องสิปักในดินล้วนหรือในขี้ดินเหนียวก็ได้นะคะคือบ่ต้องผสมเหมือนยายอ้วนเนาะอันนี้ที่ยายอ้วนผสมก็คือยายอ้วนจะเอาไปขยายเห็ดพันธุ์ไว้ขายนะคะ พอเพื่อนเข้ากันแบบนี้แล้วนะคะยายอ้วนก็จะใส่ถุงนะคะ ถุงเพื่อน สองจุดห้า คูณหกนะคะหกนิ้วนะคะ ใส่หินเพื่อนเต็มนะคะ ใส่เพื่อนเต็มแบบนี้เลยนะคะ ยายอ้วนจะใส่สองถุงเนาะ แบบนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือแกบดำนะคะใส่ใส่แบบใดนะคะยายอ้วนก็จะเจาะหู้เพื่อนแบบนี้นะคะ กว้างๆแบบนี้ค่ะแล้วก็ ใส่แกบเข้าไปนะคะ ค่ะให้เต็มหู้เลยนะคะแบบนี้เลยค่ะ ถุงนี้ก็คือกันนะคะ แบบนี้นะคะ ยายอ้วนก็จะเอา กิ่งพันธุ์ที่ยายอ้วนตัดไว้เมื่อกี้นะคะเสียบเข้าไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ที่เฮาใส่แกบด้ามนี้นะคะเพราะว่าให้เพื่อนอุ้มน้ำได้ดีนะคะ แล้วเฮาก็หดน้ำเพิ่นนะคะ รดน้ำแบบนี้ค่ะ อีกอันนึงที่มันอยู่ในแก้วนะคะที่เป็นเป็นรากไว้แล้วนะคะเฮาก็เอาเพื่อนออกมาปักได้เลยค่ะอันนี้ใช้เวลาแค่ สามถึงห้า วันแต่แบบนี้ใส่เวลา ห้าถึงสิบ วันนะคะกว่าเพื่อนจะออกรากเนาะแล้วแต่พี่น้องสะดวกนะคะอยากได้แบบใดเนาะอันนี้เฮาก็เสียบลงไปเลยค่ะ พอได้แบบนี้แล้วเฮาก็รดน้ำเพื่อนเหมือนเดิมนะคะแบบนี้นะคะ พอปักเพื่อนแบบนี้แล้วนะคะก็เอาเพื่อนไว้ในโฮมร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะที่บ่มีแดดหนึ่งอาทิตย์เพิ่นก็จะมีรากออกมาให้เฮาเนาะเดี๋ยวยายอ้วนสิพาไปเบิ่งต้นพันธุ์ผักขะแยงที่ยายอ้วนปักไว้แล้วนะคะอยู่ในแดดลำไรอยู่ฟังผุ่นนะคะไป นี่นะคะต้นพันธุ์ขะแยงของยายอ้วนเนาะที่ได้สิบห้ามื้อก็สามสิบมื้อนะคะพร้อมสิลงปลูกได้แล้วเนาะ หลังจากยายอ้วนปักชำ ต้นพันธุ์สิบมื้อแล้วนะคะยายอ้วนก็สิเอาออกมารับแสงลำไรแบบนี้นะคะ การดูแลของยายอ้วนก็บ่ยากค่ะอาทิตย์แรกยายอ้วนจะหดแต่น้ำเปล่าเพื่อนนะคะ ตอนเช้าค่ะสิหดน้ำเปล่าเพื่อนแต่ตอนเช้าเท่านั้นนะคะหลังจากนั้นนับไปอีกอาทิตย์หนึ่งยายอ้วนก็สิมาลงปุ๋ย เอ บี นะคะสิเอาปุ๋ย เอ บี มาหดเพื่อนอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะคะเป็นอย่างคือยายอ้วนต้องหดแต่น้ำเปล่าเพื่อนอาทิตย์แรกนะคะเพราะว่าในถุงของเฮานี่ยายอ้วนผสม ขี้หมูอัดเม็ดไปแล้วนะคะถ้าผู้ใดสนใจก็กดสนใจได้เลยจ้า